โอเค TLCH สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ก็จะมา สอนวิธีการใช้ Mine-Imator นะครับ ก็เนี่ยวันนี้ก็จะมาสอนไม่ใช่มาแบบว่า มาสอนเป็นทำแอนิเมชันนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน ทำแค่ตัวธรรมดาเฉยๆนะครับ ก็ ไม่ต้องคิดมากนะ ก็อย่างแรกเลยที่เราจะ add ตัวละครนะครับ ก็ คลิก add ตรงนี้นะครับ ก็ add เข้ามาแล้วก็ character นะ ก็จะเป็น สตีฟที่น่ารักของเรานี่เองนะ ส่วนถ้าเกิดใครจะเปลี่ยน skin ก็มาตรง default นะครับ แล้วก็ browse แล้วก็หา skin ของคุณเองนะครับ ที่ นอกจากนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนก็ได้นะครับ อาจจะเป็น oh shit ไอ้นี่ก็ได้นะครับ จะ เป็นอย่างอื่นก็ได้นะ เป็นวัวเห็ดก็ได้นะครับ จะเป็นอะไรก็ได้นะฮะที่อยู่ในนี้นะครับ แม้กระทั่งแบดนะฮะ กวนประสาทมาก Cave spider นะครับ ก็วันนี้ว่าจะสอนวิธีการทำเป็นแบบ แอนิเมชันสตีฟไม่ใช่แอนิเมชันสิ เป็นรูปแอนิเมชันง่ายๆกันก่อนนะครับ โอเคนะ อย่างแรกก็คือถ้าเกิดปรับมาคลิกตรงนี้นะครับ ตรงกล่องตรงนี้นะ คลิกตรงไหนก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งตัวตัวอย่างเช่นก็ เปิดเอาไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ย เราสามารถขยายตัวเราได้ให้เป็น giant เลยก็เป็นได้นะครับ จะย่อเล็กขนาดกาลิเวอร์ก็ได้นะครับ เวอร์ไปนะก็ตัวขนาดนี้ก็พอแล้ว นี่ก็คือมันก็คือ all นะ คือทั้งตัวก็คือเดินหน้า ถอยหลัง spin right round หรือ spin right round นี่ก็คือ reset นะ ก็จะกลับมาปกติเหมือนเดิม ต่อไปก็ left leg นะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ชิง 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 มันก็คือเตะตัวเองนะ แต่ถ้าเกิดเรามาขยับที่ลูกศรตรงแบบนี้ก็จะการถอดขานะครับ ก็ไม่ใช่นะ ก็เราก็จะใช้วิธีการงอเอาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ bending นะครับ ก็คือการงอนะ เป็นแบบนี้นะครับ ชิง ทีนี้เราจะทำแอนิเมชันภาพเดินกันนะครับ ต่อไปก็ขายข้างหนึ่งนะ ให้มันปรับไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ปรับ bending นะครับ แบบนี้นะ อันนี้มันลอยอยู่กับพื้นนะแล้วก็ไปที่ all นะ แล้วก็จับมันลงมา ปิ้งโอเคนะ ต่อไปก็เป็นมือแล้วก็ left arm นะครับ ก็เอาขึ้นมา แล้วก็ ปิ้ง แบบนี้นะครับ ก็ต่อไปก็เป็นแขนอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ไปด้านหลังแล้วก็งอนะครับ ก็จะเป็นสตีฟทำท่าวิ่ง ที่สวยงามพอสมควรเลย ชุยนะฮะ อาจจะไม่ใช่คำว่าวิ่งก็ได้ หรือถ้าเกิดเราจะทำแบบว่าให้มันกินเกียนหน่อยแล้วก็ ไปตรงนี้ไปแล้วก็ add character นะครับ ไม่ต้องมาทับกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ แล้วก็เป็น Enderman แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็มาที่เดิมนะ คลิกตรงไหนก็ได้นะครับ ต่อมาแล้วก็จะโอชุยถุย เซตนะครับ แล้วเราก็มาที่ all แล้วก็เลื่อนตัวมันหลังกลับไปเนี่ย แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะทำแบบสตีฟกันเลยนะครับ ก็จะทำให้สตีฟวิ่งหนี Enderman นะครับ แล้ว Enderman มันก็จะมีวิธีการใช้ไอตัว hat ด้วยนะฮะ นะฮะ head above นะครับ head below นะ ก็เหมือนกับอ้าปากอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปก็ left arm ชิป แล้วเราก็ bending เดี๋ยวนะฮะ เราต้องดูให้สมส่วนเลยนะฮะ แขนข้างนี้ต้องไปด้านหลังนะครับ left arm ก็มาทางนี้นะครับ ก็ bending เหมือนเดิมนะ มันก็จะเป็น Enderman กำลังวิ่งนะครับ ตลกดีนะ โอ้ สตีฟไม่สมประกอบนะครับ แขนกับขาไปทางเดียวกันนะ เป็นไปไม่ได้นะครับ เคฝั่งนี้นะ ก็ปรับมาด้านหลังนะครับ แล้วก็มาอีกข้างหนึ่งก็ปรับไปด้านหน้านะครับ ครับ ก็โอเคละแค่นี้ โอ้เดี๋ยว ปรับแขนข้างนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ Holy shit โอเคเอาแบบนี้ก็ได้นะ ง่ายๆนะ แล้วก็ไปที่ Enderman กันต่อนะครับ เปลี่ยนมาเป็น Enderman นะทางนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Head Above นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะEnderman กำลังอ้าปาก แล้วก็กำลังวิ่งไล่สตีฟเลยครับ <laughs> ตลกดีนะ ก็อาจจะเป็นอะไรแบบนี้นะ หรือด้านหลัง Enderman ก็จะมีบางอย่างอยู่ก็ได้นะครับ ก็แอบเฉลยโอ้ ผมลืมเลย เราไม่ควรทำแค่ตัวละครนะฮะ เราต้องมีอาวุธด้วยนะครับ เรามาที่สตีฟนะครับ ก็ มาที่ add แล้วก็มาที่ item นะครับ แล้วเราก็เลือกตัวอะไรก็ได้ ดาบ เอาเป็นดาบเหล็กแล้วกัน จากนั้นก็มาที่เดิมนะครับ คลิกตรงไหนก็ได้ครับ แล้วก็หมุนมันนะครับ โอ้ไม่ใช่นะ แล้วก็เลื่อนมันขึ้นนะครับ เลื่อนมาด้านหน้า เลื่อนขึ้นมาแล้วก็เลื่อนกลับมาที่มือนะครับ ให้มันจับแบบนี้ แล้วก็หมุนมันขึ้นนะครับ เราอาจจะขยายมันหน่อยก็ได้ ให้สตีฟถือดาบยักษ์นะครับ โอ้โห Titan of Sword นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะสวยงามมากนะครับ โอเค วันนี้ก็มาสอน basic แค่เป็นรูปภาพนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ